สวัสดีค่ะ วันนี้สาวภูไทจะพาทุกคนนะคะ มาดูดอกทานตะวันนะคะ ที่บ้านของสาวภูไทเองเนาะหนึ่งต้นเขามีหลายดอกนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะ ต้นของเขาก็เป็นสายพันธุ์ สูงเหมือนสายพันธุ์ทั่วไปนะคะ แต่ว่าเขามีความพิเศษคือเขามี คือหนึ่งต้นแต่เขาสามารถให้ดอกได้หลายๆดอกค่ะ ก็จะแตกต่างจากทานตะวันทั่วไปที่เราพบเห็นเนาะ เป็นดอกทานตะวันที่สาวภูไทชอบมากค่ะ ทุกๆปีสาวภูไทจะทำการปลูกนะคะ เรามารับชมกันเลยว่า จะสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีสีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปเลย โอเคค่ะทุกคนค่ะ เรามา เข้าเรื่องกันเลยเนาะ นี่คือดอกทานตะวันที่สาวภูไทชอบมากๆเลยค่ะ ทุกปีสาวภูไทจะปลูกนะคะ เพราะว่าเขามีความพิเศษตรงที่หนึ่งต้นนะคะ เราปลูกหนึ่งต้นและเขามีหลายดอกนั่นเอง แต่สาวภูไทไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่ชอบดอกทานตะวันนะ สาวภูไทแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ และเขาก็มี หลายสีด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เขาจะออกมีสีแดงๆ สีน้ำตาล แล้วก็สีเหลืองนะคะ สาวภูไทชอบสีนี้มากๆค่ะ คือปลูกต้นเดียวนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็ ต้นของเขาก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ ทุกคน เหมือนดอกทานตะวันทั่วไปค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่สูงเนาะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ สาวภูไทก็ขอเอาดอกทานตะวันสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ สวยไหมคะทุกคนคะ วันนี้ไม่มีสาระอะไรนะคะ เอาแค่ดอกทานตะวันมาฝากค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ และนี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เขาเป็นสีแดงๆนะคะ สีแดงหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เหมือนสีน้ำตาลเข้มออกแดงๆยังไงไม่รู้นะคะทุกคน แล้วก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ก็เป็นสายพันธุ์ นี่สวยมากๆเลยค่ะ มา สาวภูไทจะพามาดูตัวนี้ด้วย นี่ทุกคนเห็นไหม เขาสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มีหลากหลายสีสันมากเลยค่ะทุกคน นี่มีผึ้งด้วยนะ สวยไหมคะ สาวภูไทก็ อยากให้ทุกคนดูเนาะ อาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรนะคะ สาวภูไทแค่ พาทุกคนมาเยี่ยมชมมาชมดอกไม้ ดอกไม้อยู่ที่บ้านสาวภูไทนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เขาสวยจริงๆนะทุกคนนะ สวยเกินห้ามใจ สวยไหมเอ่ย ผึ้งชอบดอกทานตะวัน นี่ทุกคนดูความพิเศษของเขานะ ต้นของเขาค่อนข้างที่จะสูงนะ สาวภูไทยสูงประมาณ 160 นะคะ ต้นของเขาสูงกว่าสาวภูไทยอีกนะคะ คิดว่าประมาณ 200 ได้นะคะ นี่เดี๋ยวสาวภูไทยยืนให้ดูเนาะ ทุกคนจะเห็นสาวภูไทยหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคนค่ะสูงมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นสีคล้ายๆ สีส้มๆเหลืองๆนะคะ สายพันธุ์นี้เนาะ แล้วก็สายพันธุ์นี้จะเป็นเหมือนสายพันธุ์ทานตะวันบ้านเราสีเหลืองล้วนนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ สาวภูไทยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสีอะไรเนาะ แต่ก็สวยดีค่ะ ส่วนเจ้านี่นะคะ สีแดงๆค่ะ ทานตะวันสีแดงหรือสีเลือดสาวภูไทยไม่แน่ใจเนาะ นี่ ทุกคนจะสังเกต คือต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ หนึ่งต้นนะคะ เขาจะมีหลายดอกนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ
และนี่ทำไมหนูอยู่โดดเดี่ยวล่ะคะ สวยมากๆเลย ส่วนสองดอกนี้นะคะ ต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะ
สวยไหมคะ ใครชอบดอกทานตะวันนะคะ สาวภูไทยแนะนำให้ปลูกสายพันธุ์นี้เนาะ แต่สาวภูไทยไม่แน่ใจว่าบ้านเรามีหรือเปล่าเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบดอกทานตะวันห้ามพลาดนะคะ สวยไหมคะ ดอกไม้สวยๆ เป็นทานตะวันหนึ่งต้นแต่มีหลายดอกนะคะ มีหลายสีด้วยค่ะ ชอบสีไหนเอ่ย โอเคนะ โอเค สาวภูไทยขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สาวภูไทยขอพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นนะคะ ทำการกิจการใดขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปสาวภูไทยจะพาทุกคนไปดูอะไร รอติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กลัวผึ้ง <laughs> บ๊ายบายค่ะ